แนะนำตัวผู้สมัครใหม่ค่ะสวัสดีค่ะ
นั่นละสวัสดีจ้า
นั่น
เห็นอยู่อยู่วัด
เฮาก็ตลอดตลอดอยู่นะ
อยู่วัดนั่นก็มันมา
เออมามา
โอเคเดี๋ยวเดินมาครับเพื่อไทยค่ะ
มา
โตโต
โอ้โหโอ้สูงใหญ่จังโอ้ย จำยอดนี่นะประจำนี่แล้ว
เพื่อไทยนี่แหละฝากถึงกัน
มีเพื่อใดแต่
อ่า
สบายได้แรงด้วยใหญ่รุ่นใหม่เปิดก็อยู่คนรุ่นใหม่แล้วเนาะ มีเน้นว่านี่เราผู้เฒ่ากับอูอยู่แต่ก็แบบว่าเฮาก็จะได้คนรุ่นใหม่
โดยลงพื้นที่นะแต่ก็รุ่นใหม่ก็โอเค
แม่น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 มันหมุนดิผู้เฒ่าผัดเออคักอยู่แต่คนละแบบ จ้าจ้าจ้า
ขอรอบหน้าค่ะลงเองเด้อค่ะลูกสาวของของคุณ ค่ะ บุกาอะไรปากเสกบุกาเนี่ย
เจ้าภาพ คนละเพื่อนเพื่อนละอยู่ดีนะเออไม่แอนนะเออ นี่ก็ทีมเฮาเก่านะทีมเฮาเก่านะ ทีมเฮาแล้วนี่สิว่าไปย่างกันนี่นะ
โอเค ได้ก่อนเลยพอดีได้ก่อนหมูเลยวะ
บ้านพวกนั้นเยอะแยะ